สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจากสายใต้ สวัสดีครับผมคุณโซดาสวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ธรรมรงค์สวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เบื่อเบื่อเหงาๆนะ ขับวินอยู่รอลูกค้า เลยลองไลฟ์สดใน YouTube ดูบ้าง รอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับ หล่อตรงไหน ตรงนั้นนะครับผม ตรงนั้นน่ะหล่อครับ ไม่ได้ไปหล่อตรงไหน ไม่เคยบอกใครเลยว่าหล่อ คนเรามันจะงามมันงามที่ใจ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วสู้ๆนะครับ ผมวันนี้ก็ได้หลายเที่ยวอยู่นะครับ ได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำแล้ว น่าจะเลยแล้ว นะครับ ก็ต้องสู้มันต่อไปครับ นะ ทางเดินของเราเราเลือกเอง อยากอยู่อย่างนี้มันสบายใจกว่า นะ มันสบายใจกว่า มันแบบเรานอนหลับสบายดีอะ เสาร์อาทิตย์ก็พาลูกพาเมียพาแม่พาน้องๆไปนู่นไปนี่ มันดีนะ มันมีความสุขดีนะ ดีกว่าอยู่แบบลมๆแล้งๆ สวัสดีครับ เข้ามาก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ ก็จะตอบให้ เดี๋ยวแฟนออกมานั่งรอเลยนะ <laughs> มานั่งคุมอ่ะ มานั่งคุม คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะครับ นี่ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยว รับประทานอาหารเสร็จก็ว่าพักผ่อนหลับสบาย ตื่นมา สู้กับงานใหม่ มีอยู่แค่นี้แหละชีวิต หลังรามเท่าไหร่ครับ จากผมไปหลังรามก็ประมาณ80 บาทครับ80 บาท จากผมไปนะก็ประมาณ80 บาท ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับเข้ามาก็ฝากกดถูกใจ ให้ผมด้วยนะ วันนี้เอาคันนี้มาขับ คิดพีสวัสดีสวัสดีครับ จอดอยู่นานเลยเอาออกมาวอร์มเครื่องหน่อย นะคันสีส้มจอดอยู่นานแล้ว เอามาฟิตไว้ก่อนพรุ่งนี้ต้อง วิ่งธุระให้ลูกค้าอีก แต่เช้า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะ ตีเย็นตาโฟเปิดไหมครับพี่กบ เปิดครับเปิดครับตีเย็นตาโฟเปิดอยู่ เปิดครับรู้ได้ไง มีเรื่องเล่าขำๆไหมขอสักเรื่องดิจานขบตอนนี้มันยังไม่ออกอ่ะเอาไว้เดี๋ยวมีเวลาให้มากกว่านี้ดีกว่าบางทีก็อยากจะเล่านะเรื่องแบบขำๆตลกฮาๆอย่างเงี้ย บางทีก็อยากจะเล่านะแบบ กลัวเรากำลังถึงกลืนเลยอย่างเงี้ยลูกค้ามาเงี้ยแป๊กเอกเอาไว้เดี๋ยวมีเวลาไลฟ์สดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจะเป็นเรื่องเศร้า เรื่องฮาเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ยกเว้นเรื่องเดียวที่ไม่พูดคือเรื่องของคนอื่นนะโอเคนะ เล่าได้หมดทุกเรื่องแต่เรื่องของคนอื่นผมไม่เล่านะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลย ฮ่าฮ่าครับ พี่เคยเจอผีหรือเปล่า ถามว่าเคยเจอไหม เจอเคยเจอ แต่ ผีมันก็เหมือนกับความรักอะ รู้ว่ามีแต่แม่งไม่เคยเจออะ เจอแต่ไม่รู้ว่าใช่คนหรือว่าเราหลอนนะ ไม่รู้ว่าเราหลอนหรือว่าเป็นเพราะจิตเราหลอนหรือเปล่าไม่ได้เจอแบบมาหลอกมาแว่มาอะไรอย่างเงี้ย เคยเจอผีข้างในก็เคยเจอต่างเกงในไว้แม่งหาย <laughs> เคยเจอแถวแฮปปี้แลนด์โอเคครับครับ เป็นข้าวเลยวะ ใครเรียกว่ามอเตอร์ไซค์
นู้น
พี่เหน่งอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าเราหลอน ผมก็ว่างั้นแหละ ผมก็ว่าหลอนนะ ไหนครับ ไหนเจ๊
เอาข้าวไปส่งให้เขาหน่อย
ที่ไหน
สระแก้วสระแก้วฮัลโหลซอยไหนคะ
ที่สระแก้วเลยเหรอ
ฟังไม่ฟังเขา ถามเขาเลยว่าซอย
ฮัลโหลครับ ซอยไหนครับ ฝั่งตรงข้ามซอย7บ้านเลขที่ครับ พี่ออกมารอหน้าบ้านดีกว่า ตรงข้ามกับซอย7ใช่ไหม โอเคครับ โอเคครับ ค่ารถเอาที่เขาเหรอ
ค่ะ70 กว่า135 บาท
เป็นทั้งหมด135 บาทค่ารถ
ค่าบินยังไม่ได้รวมนะ
รับงานก่อน รับงาน เดี๋ยวเปิดอะไรอย่างนี้แหละ
เขานี่
ไลฟ์ให้ดูหน่อยไลฟ์รอแป๊บนึงนะ
เออให้นู่นเลย
ไหนนั่งหา เริ่มออก
งานเยอะแยะกรุงเทพ
ไปส่งข้าวอ่ะ
ลงที่ไหน โสดอีกแล้วแม่งเอ้ย
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะตีแม็กไว
โสดอีกแล้ว
ฮะ
โสดอีกแล้ว
ฮะ
ไม่มีแฟนอีกแล้ว
ใช่เหรอ เดียวดาย
แม่น ไม่อยากเป็นเพื่อน
โอ้ ไปเข้าฮะไปเข้าไปที่บ้านที่มา แล้วเขียนว่าด่วนมาก
รีบมากก็หาเองไอ้เหี้ย
ด่วนมาก
ไอ้หนูก็งงกับบลูทูธพ่อ
ว่า
พ่อเชื่อมแม่ง มันเชื่อมชื่ออะไร
อะไรอะ
ชื่อบลูทูธพ่ออะ
โซนี่อ่ะ
พี่ผมกับพี่จ้าบหากันนู่นเลย
ไม่ได้เหรอไหนเราเชื่อไหมเขาเชื่อแล้ว
ไหนดูหน่อย
ไม่จ้างเห็นไหม
ปิดแล้ว ไหนพ่อขอดูชื่อหน่อย
โซนี่ SR
เคยเป็นแฟนแล้วไหม ก็ไม่อยาก
พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ แต่ความตั้งใจของฉันคือการได้ใกล้เธอ เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอ เสมอ แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้ เธอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่ต่างที่หวังจะเป็นเจ้าของหัวใจ
คุยกันนานแล้วทำไมต้อง
หวังว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าฉันเองคิดกับเธอ เช่นไร โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน
สวัสดีครับ
อย่างนี้ฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้
ผมว่ากินแก้วอะไรเดี๋ยวตอนเช้า เจมส์เจมส์ เจมส์นี่เอาเพีย
แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน
เคยไปกินมาของหวาน
ถือ
เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้
ตั้งไว้ที่เดิมตัวไหนพี่
เธอ
พี่กบไลฟ์สดอยู่
ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่ต่างที่หวังจะเป็น
เราใจบ้านหน่อย
ข้าวเนี่ยเหรอ
เจ้าของหัวใจ
กินไหมควาย
ไป199
หวังว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าฉันเองคิดกับเธอ เช่นไร โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจ
มาถ่ายไหมจับอ่ะ มาแต่ เอาไปจับ มาถ่ายจับ
ค่ะพี่เกณฑ์อ่ะ
ฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน
พี่ลองฝา เขียวน่าอร่อยนะ
อย่างเหนื่อยฉันยินดีเสีย
ไม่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 อร่อย
อ๋อมันมีฝาแดงผสมด้วยหรือเปล่า
ไป น้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอ
ของพวก
พี่ว่าพี่หลับเลย
จนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้
ของผสมใส่แก้วฝาเขียว พวกแบบกระจายเลย
ว่ารักของฉันนั้นมันอยู่เหนือกว่าศรัทธา
หวานเจี๊ยบ
ไม่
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 รู้จัก
เปิดครับไม่เปิด
ตามเวลาไม่อาจจะทำให้หวั่นไหวไม่เคยเป็นสองเหมือนเรา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เคยแพ้แม้
แล้วก็
ไหน
เอาไป
ให้ผมฟ้อนเหรอ หรืออะไร
ถ่ายคลิปพี่
ติ๊กแม็กไว
ขออนุญาตถ่ายคลิปตอนเนี่ย
อยู่ที่ขับไปขามาไม่เลย
นี่ขึ้นอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูมาแล้วเนี่ย
อยาก
โอ้ ไม่บอกว่าไงวะ
ติดแม็กไวอีกอะ
แม็กไฟนะ แม็กไฟตาแม่งดำโบเลยแม่งเช้ากลับมาฉันจะนอนคุยกับ
พ่อ
ตารางงานดูยังอะ
โทรศัพท์ถึงเที่ยงเลย
ดูแล้ว ไม่มีแฟนไม่ต้องพูดถึงมันเลย
ทำไมเลิกโสดเหรออ๋อยังโสด
ต่อ แม็กไฟเหรอนะ
เสียไปขนาดโอ๊ต
แม็กไฟติ๊ก
ทำอะไรอ่ะ
อ่า
เขียน
อ่ะ
กลับมานี่ใช่ไหม
อืม
กลับมานี่ใช่ไหม
กลับมาแม็กไวอ่ะ
กลับมา บ้านพี่กบอยู่นี่ พี่กบต้องมาเอาไอ้หายหมาที่เลี้ยงหมาวัดด้วย ไม่เอา
ผมก็งงวันนั้นอ่ะว่าอยู่ผมก็ลืมเลย
เอาลำโพงแช่ตู้เย็นไว้ได้ป่ะ
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวพี่มานี่ผมก็เลยคิดว่าพี่มาวิ่ง
อ่า ฮะ
หายอ่ะถือนะ ไม่เอาเหรอฮะ บ้าวะ
ได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ปล่อยดูบ้างซื้อยา ชีวิตก็มีอยู่แค่เนี้ยนะเดินมาซื้อยาแก้ไอกัน แฟนไม่สบาย
คะ
ยาแก้ไอ
ยาแก้ไอหน่อยค่ะ
ไอ
น้ำดำกับเสือดาวเหรอ
ดำดำ
อยากกินเหรอ
ไอมากเลย
ไอยังไงคะ
ไอแห้งๆอ่ะ
ไอแห้งๆ ใช้ยาอะไรไหมไม่มี
ไม่มีแผล
มีน้ำมูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
นู่นซื้อไปเมื่อวานเนี่ย
ตัวเองถ่ายวิดีโอป่ะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายวีดีโอ
คิดว่าถ่าย
ผมไลฟ์สดผมอยู่
อ๋อเห็นโชว์แบบนี้ไง
เมื่อวานนี้แฟนซื้อไปแล้วไง
จะเอาเวลาไง
เมื่อวานแฟนซื้อไปเป็นมาหลายวันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยววัน
เป็นเมื่อวันก่อนผมมาซื้อเมื่อวันก่อน
ที่จริงพี่แนะนำให้กินสองแผงไปเลยที่เรากินติดต่อกันประมาณ3-4 วันเพราะว่าไอแห้งไอกลางคืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไอเหมือนแพ้
ไอมากไอรำคาญเลยไม่รู้ทำไงกินยา
เออแต่เราไม่มีเสมหะไอแห้งแต่ว่ามีน้ำมูกลงเหมือนว่าหวัดลงคออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไอไปสองตัวนี้นะ
อันนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นยาละลายเสมหะค่ะบรรเทาอาการไอแล้วก็อันเนี้ยเสริมน้ำมูกนะคะ
อืม
ลองน้ำมูก อันนี้ก็น้ำมูกนะกิน1 เม็ดเวลาหลังอาหารอันนี้กินสองเม็ดเวลาหลังอาหารโอเคเอาไปสองแผงนะ
เอาไปไหนเลย
อันนี้ทั้งหมด เอายาอมไหม ยัง ยานะ ทั้งหมด65 บาทค่ะ
ตู้สแกนไม่ได้ สแกนไม่ได้
เฮ้ย
ได้เอาไหม
ไม่ได้
เบอร์เราได้หมายคุณคือไปไหน
087
969 0622 เท่าไหร่คะ65ค่ะ ไม่มีค่านี้ใช่ไหม
ไม่มี โอนไม่ได้
เราไม่ได้เปิดเน็ตเข้า
เดี๋ยวจะดู อ้าวเกาเหลาจ้า เกาเหลาเนื้อ
เจ๊กุญแจ เจ๊กุญแจ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยวะ ต่อกี่เที่ยวแล้ว ฮะ
เออไป
โชว์แหวมขาดเหรอ
ไป จบ มาเจอไม่หวัดดีเลยวันนี้ฮะไปหวัดดีอ๋อไม่ด้วยอ๋อ
เฮ้ยมีดมีมีดอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ผมไม่เหรอ
ไป
เป็นไป
ยาแก้ไ
แม่งหมดขวดนึงยังไม่หายเลย
ตรงนี้เหรอ
เอาหลบเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
ครูเข้าบ้านแล้วเหรอ ไลฟ์เอาชั่วโมงเฉยๆไลฟ์เอาชั่วโมง ได้เปิดสร้างรายได้
ไลฟ์ไหน
YouTube
ฮะ
YouTube ผมจะหลับแล้วจะหลับแล้วเหรอ น่าจะไม่ใช่อ่ะ เวลาท้อ หาอะไรเข้ามาทดแทนอ่ะ เพราะเรื่องความรักนี่แม่งเหงาแม่งเงียบใช่ไหม ก็อย่าทำตัวให้มันเงียบอย่าทำตัวให้มันเหงา ความเหงา ชอบเข้ามากัดกินหัวใจอ่ะ ทำอะไรก็ทำไปเถอะขับรถเร็วๆก็ขับแม่งไปเถอะขับไปได้มันอ่ะ มันช่วยได้ ไปยิงปืนอย่างเงี้ย ช่วยได้ระบาย ไปขับรถเล่นอย่างเงี้ย ช่วยได้ อ่ะ ในช่อง YouTube ไง เอาชั่วโมงมัน ไปเลย อันนี้แหละกินข้าวอ่ะ
นี่มันมีเยอะกว่านี้มันเอาเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
อะไรก็ได้อะ
แค่สดเหรอพี่กบ
ไลฟ์ใน YouTube